ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับอยู่กับโปรเจกต์รายชื่อนักเตะทีมชาติที่มีสิทธิ์ลุยศึกยูโร 2020 แหละครับคลิปนี้จะมาดูกลุ่ม B กันนะครับว่ามีใครติดมาบ้างแต่ก่อนอื่นจะไปชมคลิปกันฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มาดูหมีขาวรัสเซียนะครับภายใต้การนำทัพของเฮดโค้ชสตานิสลาฟ เชอร์เซซอฟครับ ผู้รักษาประตู 3 คนหมายเลข 1 นะครับอันตอนซูนินจากดินาโมมอสโกครับอายุ 34 ปี หมายเลข 22 ครับยูริดิวปินนะครับจากรูบินคาซานอายุ 33 ปี แล้วก็หมายเลข 16 นะครับมัตวีซาโฟนอฟครับจาก FC คาสโนดาอายุ 22 ปีนะครับ มาดูแผงหลังของรัสเซียกันบ้างครับหมายเลข 2 นะครับมาริโอ แฟร์นันเดสครับจาก CSKA มอสโกนะครับอายุ 30 ปี หมายเลข 3 อีกอร์ ดิเวเยฟจาก CSKA มอสโกเช่นกันครับอายุ 21 ปี หมายเลข 4 มาจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเวียเชสลาฟ คาราวาเยฟครับอายุ 26 ปีนะครับ หมายเลข 5 ครับเป็นอังเดรเซเมนอฟนะครับจากอักมาร์กรอสนีอายุ 32 ปีครับ หมายเลข 13 ครับเฟดอร์คูเดียซอฟนะครับจากอันตันยาสปอร์ครับอายุ 34 ปี หมายเลข 14 นะครับจอร์จี้ชิเกียครับจากสปาร์ตักมอสโกนะครับ 27 ปี มาดูแผงกองกลางของรัสเซียกันบ้างครับผู้เล่นหมายเลข 6 เดนิสเชลิเซฟนะครับจากบาเลนเซียนะครับอายุ 30 ปี หมายเลข 7 ครับมาโกเมตออสโดเซฟนะครับจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอายุ 28 ปีครับ หมายเลข 8 ดริมิทรีบาลินอฟจากโคโลโมทีฟมอสโกนะครับอายุ 24 ปี หมายเลข 11 ครับโรมันซอฟนินครับจากสปาร์ตักมอสโกนะครับอายุ 27 ปีอเล็กซานเดอร์โกโลวินครับเบอร์ 17 จากโมนาโกอายุ 25 ปีนะครับ หมายเลข 18 ครับยูริเชอร์คอฟจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับอายุ 37 ปี หมายเลข 19 ครับริฟัตเชมาเลสตินอฟจากโลโคโมทีฟมอสโกนะครับอายุ 24 ปี หมายเลข 21 ครับดานิลโฟมินครับจากดินาโมมอสโกครับอายุ 24 ปี เบอร์ 23 ครับดาเลอร์คูเซียเยฟจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับอายุ 28 ปี ผู้เล่นหมายเลข 24 ครับอังเดรมอสโตวอยนะครับจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอายุ 23 ปีครับ หมายเลข 26 ครับมักซิมมูคินนะครับจากโลโคโมทีฟมอสโกครับอายุ 19 ปี มาดูกองหน้าของรัสเซียครับเริ่มจากเบอร์ 9 นะครับอเล็กซานเดอร์โซโบเลฟนะครับจากสปาร์ตักมอสโกครับอายุ 24 ปี หมายเลข 10 ครับเป็นอันตอนซาโบลอตนี่จาก PFC โซชินะครับอายุ 29 ปี หมายเลข 15 ครับอเล็กเซมิรานชุกนะครับจากอาตาลันตาครับอายุ 25 ปี หมายเลข 20 ครับอเล็กเซโยนอฟนะครับจาก FC คลาสโนดาครับอายุ 32 ปี ผู้เล่นหมายเลข 22 ครับเป็นอาติยอมซิลบาจากเซนิเซนส์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับอายุ 32 ปี และผู้เล่นคนสุดท้ายของทีมชาติรัสเซียนะครับผู้เล่นหมายเลข 25 ครับเดนิสมาคารอฟจากลูบินคาซานครับอายุ 23 ปี และนี่คือทั้งหมดของทีมชาติรัสเซียนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ